ฟังเสียงจิต
พินิจเสียงธรรม
ทำสมาธิในการฟัง เพื่อให้ได้ซึ่งปัญญา ซึ่งก็คือหลักของพุทธศาสนา ที่เรียกว่า หัวใจพุทธศาสนาก็ว่าได้ ศีลสมาธิปัญญา แต่เรา พูดในเชิงของศาสนาปุ๊บ เราก็จะเห็นว่าศีลสมาธิปัญญานั้นอยู่ห่างไกลจากพวกเราเหลือเกิน เวลาเรานึกถึงศีลสมาธิปัญญาเราก็นึกถึง วัด เราก็นึกถึง หิ้งพระ หรือเราก็ไปนึกถึง พระที่เราห้อยอยู่ในคอของเรา แต่ ศีลสมาธิปัญญาจริงๆนั้น ไม่ได้อยู่ที่วัด ไม่ได้อยู่ที่หิ้ง หรือไม่ได้อยู่ที่พระเครื่อง ที่เราพก ตามตัว เป้าหมายของพุทธศาสนาที่เรียกว่าศีลสมาธิปัญญานั้นจะต้องก่อให้เกิดในทุกเสี้ยววินาทีของหายใจของเรา ดังนั้น สิ่งที่เราเรียกว่า พุทธศาสนา มันถึงจะต้องมีความหมายอย่างนั้นก็คือก่อให้เกิดความตื่นตัวก่อให้เกิดมีศีลมีสมาธิมีปัญญาอยู่ตลอด ฟังดูแล้วก็บางครั้งก็รู้สึกว่าจะยากต่อการปฏิบัติ เพราะว่าเราพยายามที่จะมองเราพยายามจะถูกสอนว่า สิ่งเหล่านี้ทำยาก สิ่งเหล่านี้เราจะต้องมานั่งสมาทาน สิ่งเหล่านี้จะทำได้ก็ต่อเมื่อต้องออกจากชีวิตประจำวันของเรา เพราะฉะนั้นทุกวันนี้ก็มีแฟชั่นใหม่ที่เกิดขึ้น ในวงการพุทธศาสนาไทย ก็คือไป retreat weekend มักจะหนีงาน หรือว่า อาจจะเรียกว่าไปพักผ่อนก็ว่าได้ แต่ว่าแทนที่จะใช้คำว่าพักผ่อนเนี่ยซึ่งเป็นวิชาหรือว่าคำที่อาจจะเป็นทางโลกโลกหน่อย ก็เลยเพื่อให้มัน justify ตัวนี้ พยายามที่จะให้ฟังดูดีหน่อยก็บอกว่าไปปฏิบัติธรรม ก็เลยนิยมกันมาก บางคนก็ วีคเอนด์บางคนก็อาจจะยาวหน่อยที่จะไปได้ แล้วก็นั่นก็คือการที่เราต้องไปตามหาสมาธิที่นู่นที่นี่ ไปหาศีลที่วัด ไปหาสมาธิตาม retreat เราจะไปหาปัญญาที่ไหนตอนนี้ ปัญญาจะไปหาตามมหาวิทยาลัยตามโรงเรียนหรือเปล่าก็ไม่ทราบ เพราะนั้นสิ่งที่เรามอง สิ่งที่เราเข้าใจ ในประเด็นของศีลสมาธิปัญญาก็คือเรามองว่าสิ่งเหล่านี้อยู่นอกตัวเรา แต่คำสอนในพุทธศาสนานั้นหาใช่เป็นอย่างเช่นนั้นไม่ ศีลสมาธิปัญญามันเป็นสิ่งที่เราจะต้องก่อให้เกิดในทุกลมหายใจของเรา ไม่ต้องไปขอที่ไหน ไม่ต้องไปเอาที่ไหน นะครับ ในวันนี้ได้กำหนดหัวข้อ บรรยายธรรมไว้ว่าส่องโลกส่องธรรม ซึ่ง ที่ตั้งหัวข้ออันนี้ ก็คือความจริงหนังสือพ็อกเก็ตบุ๊กเล่มเล็กๆเล่มนี้ ซึ่งดูสีหวานแหววเหลือเกิน และก็ลายพระหัตถ์ความจริงที่เราเขียนไว้ว่าส่องโลกส่องธรรมนั้นเป็นลายพระหัตถ์ของเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชองค์ปัจจุบัน และพระนิพนธ์อันนี้ในนี้ที่รวบรวมเอามาพิมพ์ในหนังสือเล่มนี้ ก็เป็นเรื่องราวที่เจ้าพระคุณสมเด็จสังฆราชพยายามที่จะถ่ายทอดธรรมะ ซึ่งบางคนอาจจะบอกว่าสูงจนแต่ไม่ได้ แต่พระองค์พยายามที่จะให้เห็นว่าธรรมะ ไม่ได้อยู่นอกกาย ธรรมะไม่ได้อยู่ที่วัด แม้กระทั่งมีบทความหนึ่งในนี้ท่านเขียนไว้ว่าการสร้างวัดหรือว่าการไปวัดเอง ความจริงก็ ไม่ถึงกับว่าต้องจำเป็น ไปวัดแล้วแต่ไม่สร้างวัดในใจของเรา ไปวัดแล้วจิตใจเราไปไม่ถึงวัด ก็ไร้ประโยชน์ แม้ว่าร่างกายเราไปถึงวัดจริง ไปวัดแล้วก็ไปทะเลาะเบาะแว้งไปวัดแล้วก็ไปสร้างปัญหานู่นปัญหานี่ไม่พอใจอะไรสักอย่าง มันก็เท่ากับว่ามันแตกต่างอะไรกับการไปวัดกับการไม่ไปวัด
พระศากยวงศ์วิสุทธิ์ พระอาจารย์ด็อกเตอร์อนินทร์ ธรรมสากิโย ผู้ช่วยเลขานุการสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก บรรยายธรรมเรื่อง ส่องโลก ส่องธรรม เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ อาคารมาลีนนท์ทาวเวอร์ กรุงเทพมหานคร